งั้นเธอคือ
อาจารย์เจ้าบอกเจ้าหรือเปล่าว่าเขาชื่ออะไร
อาจารย์เขาชื่ออะไรเขาไม่เคยบอกอะ แต่เขาเรียกตัวเองว่าคนไว้ทุกข์
คนไว้ทุกข์เลย หญิงงามดุจดอกไม้เบ่งบาน กลับต้องมาไว้ทุกข์ หงเหนียน เจ้าไม่น่าทำอย่างนี้เลย
ข้าอยู่กับอาจารย์ในหุบเขามาตั้งแต่เล็ก ถ้าเรียกหุบเขาเนี่ยว่ารันทด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ออกจากหุบเขานะ
แล้วอาจารย์จะบอกหรือเปล่าว่า ใครคือพ่อแม่ของเจ้า
อาจารย์บอกว่าข้าเป็นเด็กที่พ่อแม่เอามาทิ้งไว้ อาจารย์เก็บก็ได้ที่ข้างกองขยะก็เลยเอาไปเลี้ยงนะ
เจ้าเกลียดชังพ่อแม่เจ้าไหม
เธอร้องไห้เหรอ
โอ้ เปล่าไม่ เมื่อกี้ข้าดื่มสุราไปมากมันทำให้คันลูกตานะ
แต่ก็เห็นน้ำตาของท่านนะ ผู้หญิงต่างหากที่จะร้องไห้นะผู้ชายก็ร้องไห้ด้วยเหรอ
วันจริง ข้าทำดีต่อเจ้าให้มากๆแล้วรู้ไหมเพื่อชดเชยสิ่งที่ข้าได้ทำไป นี่เจ้าบอกข้ามาสิเจ้าอยากได้อะไร ข้าจะหามาให้เจ้าทุกอย่าง
แต่ข้ามาจะสังหารผู้หญิงของท่านท่านไม่โกรธข้าเหรอ
ก็อย่างที่เจ้าพูดนั่นแหละไม่กล้าขัดคำสั่งอาจารย์จะต้องแทนคุณ แต่เรื่องบาดหมางของคนรุ่นก่อนไม่เกี่ยวกับเจ้าเลย ขอต่อแต่นี้ไปอย่าเสียมารยาทกับผู้หญิงข้าอีก
แต่ว่า วันหน้าหากอาจารย์ถามแล้วข้า
เอามาจะพาข้าไปพบอาจารย์เจ้า ข้าจะพูดข้าเองดีกว่า
ได้ แต่ว่า อาจารย์บอกว่าผู้ชายไว้ใจไม่ได้อะ ถ้าไม่ยอมพบกับผู้ชายด้วย
โอ้หงเหนียน ทำไมต้องทรมานตัวเองอย่างนี้ด้วย
ท่านพูดถึงหงเหนียนอยู่เรื่อยเขาเป็นใครกันแน่
เรื่องนี้ จะเป็นบางเจ้าต่อไปอีกไม่ได้นะ ข้าจะบอกความจริงให้รู้นะ อาจารย์ของเจ้ามีอีกชื่อหนึ่งซึ่งเป็นชื่อจริง หงฉินเหนียนฉายาดาบชิวหลอ
อาจารย์ก็คือคนที่ต่อไปฟ้องเอ่ยถึงจินหงเหนียน
นี่หวันชิง เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลย เจ้ามีปรารถนาอะไร
หากเขาบอกปรารถนาก็ออกมาท่านจะช่วยให้มันเป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหม
หากไม่เหลือบากว่าแรงของข้าข้าจะให้ปรารถนาเจ้าเป็นจริงให้ได้
เรื่องแต่งงานของข้ากับต้นอี้น่ะท่านต้องจัดการให้นะนี่คือปรารถนาของข้าไงล่ะ ท่านไม่รับปากเหรอ
เจ้าแต่งกับตัวนี้ไม่ได้
ทำไมอะแต่เขารับปากกับข้าแล้วนะ
โถไม่ได้หรอกเวรกรรมเวรกรรมจริงๆ
แต่ข้าเคยสาบานเอาไว้ก่อนว่า ใครที่เห็นหน้าข้าต้องแต่งงานกับข้าน่ะหากไม่ทำเช่นนั้นข้าจะฆ่าเขา
อย่านะ เจ้าฆ่าเขาไม่ได้นะและแต่งงานเขาก็ไม่ได้ด้วย
ทำไมอะ
เพราะต้นอี้นะ เขาเป็นพี่ชายของเจ้าสิ
ท่านว่าตัวนี้เขา เป็นพี่ชายเขาเหรอ
ใช่ ยังมีอีก ข้าจะบอกเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์เจ้านะ แท้จริงคือแม่เจ้า และข้า ก็คือพ่อบังเกิดเกล้าของเจ้ารู้ไหม
ข้าไม่เชื่อ เป็นตายเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ว่าเนอะ